ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อ ในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า เรารำพึงตามหนังสือของท่านจอห์นนะครับ ท่านทั้งหลายจงมีความรักเถิดเพราะพระองค์ทรงรักเราก่อนตรงนี้เราไม่สงสัยหรอกครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ พระองค์ทำนั้นก็คือต้องการที่จะรักเรานะครับ ถ้าผู้ใดพูดว่าฉันรักพระเจ้าแต่เกลียดชังพี่น้องของตน ผู้นั้นย่อมเป็นคนพูดเท็จ และเพราะผู้ที่ไม่รักพี่น้อง ที่เขาแลเห็นได้ย่อมรักพระเจ้าที่เขาแลเห็นไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้เพราะไม่เห็นพี่น้องว่ามีพระเยซูเจ้าอยู่ในใจของเขา ทุกวันนี้ในสังคมโลก เวลาสร้างบ้านขึ้นมาหรือว่าบ้านเก่าๆของเราเนี่ย พ่อแม่ปู่ย่าตายายสร้างขึ้นมาโดยที่ไม่มีรั้ว เราก็บอกเราทันสมัยเราสร้างรั้ว สร้างรั้วหลายคนสร้างขึ้นมาเพื่อจะปิดลมไม่ให้ลมผ่าน ก็เลยบ่นว่าร้อน เมื่อร้อนแล้วก็ต้องหาเงินมาติดแอร์ ทำไปทำมาเสียทั้งเงินเสียทั้งอากาศเสียทั้งความรู้สึก ทำไมจะต้อง ทำรั้วขึ้นมา ปิด ไม่ให้เห็นพี่น้องที่อยู่ข้างๆเลยครับ เขาทำความรำคาญให้พี่น้องมากไหม ถึงสร้างรั้ว ทั้งสูง ทั้งแบบอิฐปิดเลย บางทีพอเดินผ่านไปพ่อก็บอก รั้วที่อย่างน้อยก็มีรูบ้างจะได้ให้มีคนส่องลอดเข้าไปหรือให้มีลมผ่านเนี่ยบางที่ก็จะดี หลายครั้งก็ได้บอกกับคุณพ่อหลายองค์บอกพี่น้องสร้างวัดหรือว่าสร้างรั้วของวัดเนี่ยอย่าได้สร้างด้วยอิฐแบบทึบ พวกเราต้องโปร่งใสยังไม่พอ เราจะต้องให้มีอากาศเข้ามา และเราจะต้องบอกว่าวัดของเรานั้นแหละเป็นที่ พบปะของบรรดาพี่น้องและพบปะกับพระเป็นเจ้า เพราะฉะนั้นเราอย่าได้กีดกันใครคนหนึ่งเลย ที่จะเข้ามาหาวัดวา นี่ต่างหากพี่น้องเป็นสิ่งที่พวกเราบางทีก็มองข้ามไป และทำให้ชีวิตของพวกเรา รู้สึกอยู่ในคุก ยิ่งวันยิ่งมากขึ้น เอาละในกรณีพิเศษอย่างเช่นอารามชีลับเนี่ยเขาก็ต้องการมี สติสัมปชัญญะมีโอกาสเข้าเงียบมีโอกาสรำพึงเนี่ยเขาก็ทำอย่างนั้นเพราะว่าจุดหมายของเขาก็คืออยู่ในนั้นทรมานกายทรกรรมใจแล้วก็ต้องภาวนาให้แก่คนอื่น แต่ถ้าทำเป็นรั้วโปร่งใสแล้วก็ แทนที่จะได้สวดก็อาจจะมองแต่คนอื่นอยู่นั่นแหละ ฉะนั้นอันนี้ก็ยกเว้นนะ ส่วนใน พระวรสารในวันนี้ ก็พูดถึงเรื่องของ พระจิตเจ้าของพระเจ้าทรงอยู่เหนือองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระองค์ทรงเจิมพระองค์ไว้ให้ประกาศข่าวดีแก่คนยากจน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ พวกเรา ฟังแล้วฟังอีกแล้วเราก็บอกว่าที่พระคัมภีร์เดิมเขียนนั้นน่ะก็คือ เขียนถึงองค์พระเยซูเจ้า ผู้ซึ่งมาประกาศข่าวดีแก่คนยากจน ส่งพระองค์ไปปลดปล่อยแก่ผู้ถูกจองจำ ก็เห็นพระองค์ไล่ปีศาจออกจากหลายหลายคนพี่น้องแม้แต่คนที่ ร้ายกาจจนขนาดที่ชาวบ้านไม่กล้าเดินผ่านเนี่ยไอ้สองคนนั้นน่ะออกมายังมีการบอกอีกเยซูมาหาเรื่องกับเราทำไมเนี่ยดูอ่ะแล้วพระองค์ก็ไล่มันออกยังถามอีกว่าเจ้าอยู่ด้วยกันกี่ตน มันก็บอกว่าอยู่เป็นกองทัพ ในที่สุดก็ขอไปอยู่ในหมูและพี่น้องก็ทราบเรื่องราวว่าหมูก็ตายไปทั้งฝูงนะครับ ปีศาจมันรุนแรง พระองค์ก็คืนสายตาให้กับคนตาบอด คนตาบอด มีอยู่สองชนิด คนหนึ่งก็ตาบอดจริง คือมองอะไรไม่เห็น แต่คนอีกคนหนึ่งนั้นตาบอดก็คือไม่อยากจะมองเห็นความดี มีตาดีเหลือเกินแต่มองเห็นแต่ความชั่วร้ายของคนอื่น ถ้าเป็นอย่างนี้เขาก็ตาบอดเหมือนเดิม และที่สำคัญก็คือถ้าตาบอดใจแล้วก็คราวนี้มองอะไรไม่เห็นคิดว่าตัวเองทำถูก ทำผิดแล้วก็ไม่อยากจะแก้บาปไม่อยากจะสารภาพบาปไม่ยอมรับว่าตัวเองนั้นพลาดไปแล้ว บอกแต่ว่าคนอื่นเนี่ยเลวกว่าเขาอีกอย่างนี้เขาคือคนตาบอดนะครับพระเยซูเจ้าปลดปล่อยผู้ถูกกดขี่ให้เป็นอิสระ การถูกกดขี่นอกจากกับปีศาจแล้วก็ยังมีบุคคลภายนอก ถูกกดขี่จากวัฒนธรรม อย่างเช่น ในประเทศมุสลิมก็มีการบังคับโน่นบังคับนี่ แล้วก็ยังมีการเอารัดเอาเปรียบ เพศชายเอารัดเอาเปรียบเพศหญิงทำให้เพศหญิงเนี่ยกลายเป็น มนุษย์ชั้นสองไปนะครับ ประกาศข่าวดีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้านี่แหละที่พระเยซูเจ้ามาเพื่อจะได้บอกว่าต่อไปนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว พระผู้เป็นเจ้าทรงรักทั้งชายและหญิง และให้ทุกคนนั้นเข้าใจว่า เวลาตายแล้วจะไม่มีชายไม่มีหญิงอยู่บนสวรรค์ทุกคนเป็นลูกของพระผู้เป็นเจ้ามีแต่จิตที่จะไปอยู่กับพระองค์ ดังนั้นพี่น้องครับ เมื่อพระเยซูเจ้า ผู้มาอยู่ท่ามกลางเรา ขอให้พี่น้องได้ ขยันสักนิดหนึ่ง คือ สวดภาวนาแล้วอ่านพระคัมภีร์สักหน้าหนึ่ง ถ้าหากเราไม่อ่านพระคัมภีร์และเราจะรู้จักพระเยซูเจ้ามากเป็นไปไม่ได้พี่น้อง แม้แต่สังฆราชก็ต้องอ่าน แม้แต่พระสงฆ์ต้องอ่าน แม้แต่นักบวชก็ต้องอ่าน ฆราวาสก็ต้องอ่านไม่มีใครใหญ่กับเท่ากับพระเยซูเจ้า ไม่มีใครสามารถให้ข่าวดีแก่พี่น้อง นอกจากข่าวดีที่มาจากพระวรสาร ดังนั้นก็ขอให้พี่น้องจงมีความสุข ในการที่จะอ่านพระคัมภีร์ทุกวันนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์